อีกฝั่งนึงได้ระบายสี
ไม่ต้องครับ
อีกฝั่งนึงไม่ต้องระบายสี
น้องน้องวิวทำอะไรครับ
ทำหัวใจ
ทำหัวใจทำหัวใจไปทำไมอ่ะ
ก็ทำเป็นการ์ดวันแม่ไง
อ๋อทำการ์ดวันแม่เหรอครับ ทำการ์ดวันแม่ให้ครูแปมเหรอครับ
ไม่ใช่กับทำไมตัวเอง
ให้แม่ตัวเองอ้าวนึกว่าทำการ์ดวันแม่ให้ครูแปมซะอีก การ์ดวันแม่มันทำยังไงนะ
ดูนี่ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
อ๋อตัด ตัดกระดาษรูปหัวใจแล้วเอามาทำอะไรครับ
รูปแบบระบายสีลองลองถ่ายรูปดูสิ
ครับ วันพุธที่สิบสองนะคะเป็นวันแม่วันนี้ครูแจงก็เลยสอนเด็กๆทำงานประดิษฐ์โดยการทำการ์ดวันแม่ แต่ก็น้องวิวกำลังทำการ์ดให้คุณแม่อยู่ ก็เป็นการ์ดง่ายๆนะคะครูแจงตัดกระดาษเป็นรูปหัวใจแล้วก็ให้เด็กๆระบายสีบนรูปหัวใจ
เดี๋ยวเราจะทำการ์ดเด้งดึงด้วยนะ
โอ้ยการเด้งดึง
อุ๊ยครูแจงบอกว่าอะไรนะ
การเด้งดึง
การ์ดเด้งดึงได้ด้วยเหรอโอ้น่าสนใจอยากรู้จังเลยทำยังไง
การเด้งดึงมันจะเด้งดึงได้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องวิว คอยบอกครูแปมด้วยนะ
ดูหนูวิวทำเสร็จดูนี่ถ่ายรูปก่อน
โอ้สวยมากเลยระบายสีสวยมากเลยไประบายอีกลูกทำหลายๆอัน
เยอะเลยค่ะ มาแล้ว ว้าย
น้องวิวทำการ์ดเสร็จแล้วเหรอครับขอดูหน่อยเป็นยังไงการ์ดเด้งดึง โอ้ มันเด้งดึงตั้งขึ้นมาได้ด้วย เก่งมากเลยตกลงอันนี้ให้ครูแปมใช่ไหม
ไม่ได้
ให้ใครครับ
ให้วิว
ให้วิวแล้ววิวจะเอาไปให้ใครอ่ะ
ให้มาม่าพ่อมาม่าเอากดมาครึ่งหนึ่งมาม่าก็ต้องตกใจแน่
โอ้ต้องเขียนเขียนในจดหมายในการ์ดหรือเปล่าจะเขียนว่าอะไร
เขียนด้วย
เขียนว่าอะไรดีข้างในเนี้ย
วิว
เขียนว่าอะไรครับ
เขียนว่าให้มาม่า
ให้มาม่าจากใคร
ค่ะ
จากวิว
จากวิวอ๋อมาม่าต้องดีใจแน่ๆเลย
แต่ว่า ต้องตกแต่งหน้าการ์ดด้วยนะครับน้องวิวลองระบายสีหัวใจมาตกแต่งทางด้านหน้าด้วย
อ๋อเดี๋ยววิวจะระบายสีหัวใจอีกเหรอเอามาแปะด้านหน้าการ์ดอีก
มีอีกเยอะเลย
โอ้สวยมากเลยครับ อยากได้มั่งจังเลย เดี๋ยวพอเสร็จแล้วน้องวิวมาสอนครูแปมทำได้ไหม
แต่ แต่ต้องทำเอง
ทำเองเหรอ ต้องทำเองอยากอยากอยากให้น้องวิวช่วยทำให้อ่ะ ไม่ได้อ่ะครับ
เดี๋ยวตัดกระดาษเอง ตัดกระดาษให้คุณแต่
ให้คุณแจงตัดให้เหรอครับ
อ๋อ